ทุกข์เจอความท้อเจอความเหนื่อยเจออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ อย่างแม่เนี่ยโดนโจมตีในโซเชียล โดนว่าร้าย โดนทำลาย แล้วมามองอะไร มามองนึกถึงพระพุทธเจ้าที่ท่านโดน โดนแบบว่าคนที่แบบดูถูกเยอะมากใช่ไหมได้ดูประวัติไหม
ครับ ครับ
ได้ศึกษาประวัติท่านไหม
ก็ก็พอรู้ครับ
เออ และ ท่านเป็นถึงเจ้าชาย แต่ท่านต้อง สละทุกอย่างนะ ท่านสละสมบัติ ท่านรวยมากท่านท่านจะเสพสุขหรือว่า จะมีเรียกว่า ชายาสักกี่คนก็ได้ แต่ท่านสละ และเพื่อที่จะไป ค้นหา หนทางแห่งการพ้นทุกข์ให้กับมวลมนุษย์ไง นี่คือการเสียสละแต่ในมุมบางคนก็ว่าด่า หรือว่าใส่ร้ายว่าท่านน่ะเห็นแก่ตัวที่ทิ้งลูกเมีย แต่แม่มองว่าการที่คนคนหนึ่ง ที่เรารักลูกรักครอบครัวและเราเข้าใจในสัจธรรม แล้วค้นพบว่า มนุษย์ทุกคนมีเกิดมีแก่มีเจ็บป่วยแล้วก็ต้องตายวันหนึ่งก็ต้องตายแล้วจะทำไงให้คนเหล่านั้นพ้นทุกข์ได้ นั่นคือการเสียสละต่างหากที่ที่ต้องต้องละจากคนที่เรารัก ละจากครอบครัว เพื่อที่จะทำเพื่อมวลมนุษย์อ่ะ มันหายากมาก ใช่ไหมตรงเนี้ยแม่ถึงบอกว่า ถ้าเวลาเราทุกข์อ่ะเราต้องนึกถึงพระพุทธเจ้าเรานึกถึงพระพุทธองค์อะว่า ท่านอะโดนแบบโอ้โดนเฟี้ยงโดนอะไรทุกอย่างโดนนินทาโดนใส่ความ ใช่ไหม เราเรายังเจอแค่เนี้ยแล้วแม่เองอะแม่เอาเรียกว่าพอนั่งสมาธิแล้วได้เห็นสัจธรรมตรงที่ว่าการที่คนเอาเราไปนินทาว่าร้ายไปโจมตีหรือว่าอะไรมันเป็นกรรมของเขาเราก็ได้แต่สงสารแต่เราต้องใช้ความเมตตาที่จะให้อภัยเขาไม่ไปโกรธไม่ไปเกลียดเขาและให้อภัยไม่ไปเพ่งโทษไม่ไปฟ้อง นักเลงคีย์บอร์ดทั้งหลายที่จะต้องเรียกเงินคนละสามหมื่นคนละห้าหมื่นอันนี้แม่รวยเลยไหม ถ้าแม่เรียกอ่ะแม่ฟ้องรวยไหม
ครับ ครับ
มีไม่รู้เป็นกี่ร้อยคนกี่กี่พันคนที่เป็นนักเลงคีย์บอร์ดที่มาด่าแม่หรือว่าอะไรเงี้ยทุกวันนี้กฎหมายคุ้มครองนะ แต่ถ้าเกิดเราไปผูกพยาบาทแล้วเราไปโกรธแล้วก็ไปเอาโทษคนอื่นหมดเลยอ่ะ มันก็เป็นกรรมผูกอีก พระมารดาสอนให้แม่ให้อภัย และให้รู้ว่ามันเป็นธรรมชาติ ที่เราต้องเจอมุมที่คนเกลียดเราคนว่าร้ายเราและแม่ได้ได้มองเห็นในช่วงเวลานั้นแม่เห็นเรียกว่ารัชกาลที่เก้าถูกโจมตีหรือว่าโดนว่าร้าย แล้วแม่ก็ทำให้แม่น้ำตาไหลเลยนะว่า ท่านสูงส่งแค่ไหนท่านยังโดนเลย
ครับใช่
แล้วภาษาอะไรกับเราเป็นมนุษย์ธรรมดา
ครับ
เราเป็นคนปุถุชนธรรมดาแท้ๆเราโดนแค่นี้โอ้จิ๊บจิ๊บเลย
ครับ
ใช่ไหมเนี่ยมันเป็นแรงผลักดันที่แม่ข้ามไปได้ที่แม่นึกถึงพระพุทธเจ้าและนึกถึงในคำสอนของ องค์เรียกว่ารัชกาลที่เก้าพ่อหลวง แล้วก็ในสิ่งที่ท่านทำความดีมา แต่ว่ามันก็มีมุมสองด้าน
ค่ะ
ที่ทำให้คนไม่ชอบ มันก็เป็นธรรมดา มันเป็นสัจธรรมที่ทำให้เราได้เห็นความจริง แล้วเราข้ามผ่านอุปสรรคตรงนั้นไปได้ไง เนี่ยแม่ถึงบอกว่าหัวใจของคนที่จะชนะมารชนะอุปสรรคระหว่างทางเดินชีวิตอะเราต้องมั่นคงนะ มั่นคงในศรัทธา และมั่นคงในความดี และมันจะไม่มีอะไรมาทำร้ายเราได้ แม้แต่การที่เรียกว่าใครที่อยากจะโค่นล้มเราหรือว่าทำลายเราอะไม่มีทาง บุญรักษาแน่นอนนะ เชื่อมั่นนะ สาธุ มีอะไรถามไหม?